สวัสดีครับผม เจอกันกับคักขนาดครับ โอเคครับมื้อนี้ ผมได้สั่ง ไปสั่งปู เขาว่าปูดองน้ำปลาพะนะมันมีแค่ไซส์เดียว ผมก็เลยสั่ง มาทั้งหมดจำนวน10กล่องครับว่าสิมาเฮ็ดบิงซู ปูดองน้ำปลาซั้นดอกนี่ ครับ ได้มา10กล่องครับ มันมีแค่ไซส์เดียว ก็เลยไปลองสั่งมาเบิ่ง แต่ว่ามันก็บางกล่องมันก็ถูกฟรีซแข็งมาเราก็บางหั้นนี่ผมก็ไปแช่น้ำ ไว้ ให้มันแกะ นี่ครับ มันสิไซส์ประมาณส่ำนี้ล่ะมันบ่ได้เป็นเกรดพรีเมียมอิหยังดอก พอกินได้นะครับนี่มันมีน้ำอยู่ก็เลยบ่กล้าแข็งหลายเพิ่นให้น้ำจิ้มมานำครับนี่ทั่วไปครับน้ำจิ้มก็สิใส่กล่องซี้ล่ะ เดี๋ยวเราสิมาจัด เป็นภูเขานะเป็นบิงซูเลยครับ ได้ส่ำนี้ล่ะ มันสิกินบ่หมดนี่ <laughs> พูนจานเลยว่ะนี่ครับข้างหลังมัน โอ้ย ปิดแน่นแท้เนาะ แม่นคนแกะบ่ เขาก็ย้านมันขวมมันเหี่ยนั่นล่ะเขาก็เลยปิดแน่นเนาะ นี่ ทั่วไปนี่ นี่ครับ น้ำจิ้มเหี่ยก็มีขนาดปิดแน่นนะ นี่ครับเดี๋ยวเราสิมาลุยเลย นี่ครับได้ส่ำนี้ล่ะ ก็พอได้อยู่ อิหยังเกาะบิงซูอั่น บิงซู ปูม้าน้อยปูม้าแช่น้ำปลาน้อยพะนะเอ้ยปูม้าดองน้ำปลา เดี๋ยวเราสิเปิดน้ำจิ้มไปนำจิ้มไปนำครับ หาดมันบ่ทั่ว นี่ครับ นี่ คันส่ำนี่ มันต้องใส่ตำบักหุ่งพอดีเลย คิดว่า นี่ คันตัวใหญ่หลายใส่ตำบักหุ่งมันก็กินยากครับ นี่ บ่ซั้นก็เอาไปยำครับ รสชาติมันบ่ได้เค็มปานใด แกะออกละลายน้ำ เอาไปยำ น่าสิได้ ที่เหลือบ่เนี่ยผมอาจสิยำ เหลือจักกล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ หลายอยู่ครับ คักขนาดครับ นี่ครับ เหลืออีกหลายอยู่เด้ นี่ครับ บ่รู้ว่าสิกินหมดบ่ อย่าลืมกดติดตามเพจคักขนาดคือเก่านะครับเด้อ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ FC ทุกคนคือเก่า พอได้อยู่ ว่า สะใจอยู่เด้อล่ะ พอได้อยู่อะ อันตัวที่มันเป็นเย็นๆ เนี่ยก็แซ่บคือกันนะครับ แบบมันเย็นไหม ตัวน้อยๆ นี่ยำเลย แกน้ำจิ้มหลายดีครับ รู้สึกว่าน้ำจิ้มสิเบาบางซะเหลือเกิน นี่ กินไวแต่ว่าคลิปนี้ <laughs> มันน้อยซื่อมันเลยกินง่ายนี่ครับ <laughs> พอดีคำเลย บ่เค็มพอดีเลย ดองเค็มหลายมันก็สิไตทำงานหนักอีก อ้อ หมดเจ๋ยว่ะ ลืมนับว่ากล่องหนึ่งมันได้จักโต กินไปกินมาฟินเลยว่ะ ฟิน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 าเล่คือฟีฟ่าว่ะ มา เทเลย ไปน้ำจิ้มอีกกัน หมดอีหลีวะ โอ้ย เอาละ พอแล้ว ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกัน น้ำจิ้มเพิ่นนี่กินไปกินมาก็โอเคอยู่ แต่บ่รู้ว่าสิท้องเสียบ่ โอเคนะครับเนาะพอแล้ว ถือว่าหมดแล้วซ้ำ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ คลิปนี้เอาล่ะ คือว่าพอวะ เสียดายเนาะ เอาละ